โอเค จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ยกตัวอย่างการ transform random variable จากตัวแปรหนึ่งไปยังตัวแปรหนึ่งเนาะแบบฟังก์ชันใดๆ วันนี้เนี่ยผมจะลองใช้สูตรนี้ให้ดูกับฟังก์ชันที่มันซับซ้อนขึ้นว่าเราจะใช้สูตรนั้นอย่างไรนะครับ ก็วันนี้ยกตัวอย่างสมการนี้ครับ y เท่ากับ cos x นะครับ โดยที่ x เนี่ยมีการกระจายตัวเป็นยูนิฟอร์มตั้งแต่ 0 ถึง 2 พายครับ ถามว่าfy เนี่ยมันจะมีการกระจายตัวเป็นอะไรฮะ โอเค จากสูตรที่แล้วเนี่ยที่ได้แสดงให้ดูนะครับ ก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่าง fx กับ fy เนี่ยก็จะเป็นไปตามสูตรนี้ fy ก็คือ summation ตั้งแต่ k เท่ากับ 1 ถึง n เนาะ โดยที่ n เนี่ยคือจำนวน root ของ y เท่ากับ cos x เนาะ คูณกับฟังก์ชันของ PDF ของ x เนาะ ตัวที่ k หารด้วย g prime xk given x เท่ากับ xk เขียนผิดตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนาะโอเค ครับ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันของเราเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมหา g prime x ก่อน g prime x เนี่ยก็คือ diff ฟังก์ชันที่ก็คือ diff cos x เนาะได้เป็นลบ sin x ลบ sin x ครับ ที่เรามาหา root ของสมการกันก็คือ y เท่ากับ cos x เนี่ยมี root กี่ตัว มี root กี่ตัวนะครับโอเค เพื่อจะให้ map ได้ง่ายเนาะเรามาดูสมการ x กับ y ก่อน x กับy เนาะ cos เนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันแบบนี้ครับเนาะโดยที่ตรงนี้ต้องเป็น2พายก็คือครบ1รอบพอดีใช่ไหมซึ่งโดเมนของ x เนี่ยจะอยู่ในช่วง0ถึง2พายเนาะก็คือเราสนใจแค่ภายในตรงนี้ครับ สมมุติ y เป็นค่าใดๆเนี่ยy เป็นค่าใดๆในเนี้ยคำตอบ x ก็จะมี2ตัวเนาะดังนั้นอ่ะข้อนี้ก็คือมีคำตอบออกมาเป็น2ตัวโอเคซึ่ง x เนี่ยมันก็คือ cos inverse ของ y ใช่ไหมครับ cos inverse ของ y ทีนี้y มันก็เป็นไปได้ y 1ตัวเนี่ยก็จะแมปกลับมาที่ x ได้2ตัว ทีนี้ตัวแรกเนี่ยก็คือ cos inverse y ตัวที่2เนี่ยมันก็คือวงกลม1หน่วยอะไอ้ตรงนี้น่ะไอ้จุดนี้น่ะมันก็คือ2พายลบกับ cos inverse y นั่นแหละครับก็คือลบกับ x 1นะก็จะได้ไป2 root ลำดับต่อไปเราก็แทนค่ากลับเข้าไปในสูตรครับอันแรกเนี่ย fx เป็นยูนิฟอร์มนะยูนิฟอร์มก็คือPDF ของมันจะเป็นแบบนี้ 2 พายนะ ดังนั้นเนี่ยfx เนี่ย ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน2พาย 1 ส่วน2พายใช่ไหม ใช่เนาะ เพราะว่าจะทำให้พื้นที่ใต้กราฟตรงนี้เป็น 1 พอดีครับ ก็แทนค่าสูตรเลย อันดับแรก 1 ส่วน2พาย คูณกับ fx ตัวที่ xk เนาะ ซึ่งก็คือไม่มีอะไร เพราะว่าไม่ว่า xk เป็นอะไรเนี่ย เราก็ได้มาแล้วก็คือ1ส่วน2พายใช่ไหมอันดับแรกก็ อันดับต่อไปก็ตัวส่วนก็คือ g inverse ก็คือจะได้เท่ากับลบ sin โดยที่ x เนี่ย อันแรกก็จะเป็น cos inverse y ใส่ absolute แล้วก็บวกด้วย1ส่วน2พาย คูณ1หาร ลบ sin คูณ2พายลบ x 1ครับ ก็จัดรูปครับ เดี๋ยวผมเขียนอันนี้แยกออกมา ลบ sin cos inverse y เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ โอเค โอ้ย iPad ผมไม่ค่อยดีอะ โอเค cos inverse y เนี่ยก็คือ cos เนี่ย ข้ามฉากชิดฉากเนาะชิดฉากเนาะ ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็น y ตรงนี้ต้องเป็น1เนาะตามนิยามของ cos inverse y ดังนั้นไอ้มุมที่เหลือเนี่ยก็คือ พีทาโกรัสเนาะ1ยกกำลัง2ลบ y ยกกำลัง2ก็คือ1ลบ y ยกกำลัง2นั่นแหละครับ sin เนี่ยก็คือ ข้ามฉากเนาะ ดังนั้นเนี่ย sin อันเนี้ยก็จะได้เป็น square root 1ลบ y ยกกำลัง2ครับ ส่วน อีกอันนึงเนี่ย อันข้างหลังเนี่ย2พายลบ x 1เนี่ย มันคือมุมตรงไหนเนาะ2พายลบ x 1เนี่ย ก็คือมุม สามเหลี่ยมที่ อยู่ข้างล่างของวงกลม1หน่วยอันเนี้ย มันก็คือสามเหลี่ยมอันนี้ฮะ โอเค แต่นั้นมุมมันก็เท่ากันเลย เท่ากันเลย2อัน 2อันนี้ก็เท่ากันเลย ผมไม่ลบดีกว่า ก็จะได้ผมดึง1ส่วน2พายออกมาเนาะ ส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นผลรวมเนาะ ก็คือ 2 หารด้วย square root 1ลบ y ยกกำลัง2จัดรูปนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้เป็น 1 ส่วน พาย คูณ square root 1ลบ y ยกกำลัง2อันนี้คือ fy ครับ ดังนั้นก็ เรื่องนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยววันต่อไปจะโชว์เป็นแบบอื่นแล้วกัน โอเคครับ สวัสดีครับ